แม้ว่าเส้นทางการค้าแข้งของอเล็กซานเดร์ ปาโต้จะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ณเวลาหนึ่งเจ้าเป็ดน้อยก็เคยได้สมญาว่าเป็นนักเตะที่เล่นฟุตบอลได้สนุกสนานที่สุดในยุคนั้น อะไรกันที่ทำให้เด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีได้ก้าวเข้ามาสู่ทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอิตาลีอย่างเอซีมิลาน ในวันนั้นทีมที่อุดมไปด้วยนักเตะชื่อก้องโลกมากมาย ทั้งอันเดรียปิโล ริคาโดกาก้า คาเรนเซดอฟ รวมไปถึงฟิลิปโปอิซากิ จากนั้นชื่อของเขาก็ถูกเรียกมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มากขึ้น จนกลายเป็นชื่อที่ติดปากเช่นเดียวกับบรรดานักเตะระดับโลกอีกหลายๆคนของปีศาจแดงดำ วันนี้ทีมงาน FootballMax จะพาทุกท่านไปสำรวจชีวิตของการเป็นสุดยอดดาวรุ่งของปาโต้ที่ซานซีโร่ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างที่ทำให้คนยังจดจำเขาถึงทุกวันนี้ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวทีมงาน FootballMax ขอฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆจากทีมงาน FootballMax ด้วยนะครับอเล็กซานเดร โรดริเกส ดาซินวา หรือที่เรารู้จักกันในนามของอเล็กซานเดร ปาโต้ ซึ่งในภาษาโปรตุเกสนั้นปาโต้แปลว่าเป็ด เจ้าเป็ดน้อยเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากบ้านเกิดมายังมิลานเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งเกาโชเซเรอาในปี สองพันเจ็ด กับราคาค่าตัวกว่า ยี่สิบสี่ ล้านยูโร ในเวลานั้นมันคือก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับวัยรุ่นคนหนึ่งจากบราซิล แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้มาที่มิลานมือเปล่า เพราะปาโต้มาที่นี่พร้อมกับพรสวรรค์ที่เทพีแห่งฟุตบอลมอบให้แต่กำเนิด โดย หกสิบสาม ประตูจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เกมกับเอซีมิลานก่อนที่อาการบาดเจ็บจะพรากทุกอย่างไปปาโต้ต้องระหกระเหินกลับไปที่บราซิล ก่อนจะไปค้าแข้งช่วงสั้นๆอยู่กับเชลซีและเบียเรอัลไปตามหาฟอร์มเก่าๆในลีกจีน และก็ยังเดินทางหามันต่อไปจนถึงทุกวันนี้กับออร์แลนโดซิตี้ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา แต่ถึงอย่างนั้นภาพจำของอเล็กซานเดรปาโต้ที่ทุกคนเห็นยังคงชัดเจนว่าเป็นช่วงวันเวลาดีๆของเขากับเอซีมิลานเสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ในวันที่ปาโต้ยังมีความเร็วเทคนิคและการจบสกอร์เมื่อนานมาแล้ว ในวันนั้นเป็นทางเลโอเนลเมสซี่เสียด้วยซ้ำนะครับที่ถูกยกเอามาเปรียบเทียบกับเจ้าเป็ดน้อย ช่วงเวลานั้นการนิยามปาโต้ว่าเป็นกองหน้าคนหนึ่งนั่นถือเป็นการดูหมิ่นกัน เพราะเขาคือพรสวรรค์แห่งบราซิเลียนแห่งมิลานเขาถูกขนานนามว่าเป็นผู้เล่นที่มีทักษะการเล่นที่ฉกาจฉกรรจ์ที่สุดในทีม รวมกับโรนัลดินโญ่และกาก้า มันอาจจะดูเป็นการอวยที่เกินจริงไปสักหน่อย แต่ณเวลานั้นเขาควรได้รับมัน ก้าวแรกของเจ้าเป็ดน้อย ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันหก ในขณะที่อเล็กซานเดร ปาโต้มีอายุเพียงแค่ สิบหก ปี นั่นคือวันแรกที่ปรากฏชื่อของกองหน้ารายนี้ ในทีมชุดใหญ่ของอินเตอร์นาซิอองนาสโมสรฟุตบอลชื่อดังในลีกบราซิล โดยเกมวันนั้นพวกเขาต้องเจอกับพาวไมรัส ซึ่งเจ้าหนูปาโต้ก็ไม่ทำให้ใครต้องผิดหวัง สามารถยิงประตูให้กับทีมได้ในทันทีตั้งแต่นาทีแรกที่เหยียบลงสนาม พาทีมชนะไป สี่ต่อหนึ่ง มีนักเตะไม่กี่คนหรอกครับในโลกนี้ที่จะมีผลงานการเดบิวต์ได้แจ่มจรัสอย่างปาโต้เจ้าเป็ดน้อยยิงประตูไปทั้งสิ้น สิบ ประตูพาอินเตอร์นาซิอองนาคว้าแชมป์สโมสรโลก และกลายมาเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่สามารถยิงได้ในเกมอย่างเป็นทางการของฟีฟ่าโดยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีกับอีก หนึ่งร้อยสอง วัน ล้มสถิติเดิมของเปเล่โคตรตำนานกองหน้าบราซิลอีกคน จากการเอาชนะบาร์เซโลนาในรอบชิงชนะเลิศสโมสรโลกในครั้งนั้นทำให้ชื่อของอเล็กซานเดรปาโต้กลายเป็นที่หมายตาของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรป ก้าวที่ยิ่งใหญ่ไปสู่มิลาน หลังอินเตอร์นาซิอองนาเปิดรับข้อเสนออเล็กซานเดรปาโต้กับเงินก้อนโตนั่นทำให้ปาโต้มีข่าวโยงไปทั่วทั้งยุโรป แล้วก็เป็นทางคาร์โลอันเชลอตติกุนซือของเอซีมิลานที่สามารถคว้ารายเซ็นเจ้าหนุ่มน้อยชาวบราซิเลียนรายนี้ไปครองด้วยความที่มิลานในตอนนั้นเป็นทีมที่เพิ่งคว้าตำแหน่งเจ้ายุโรปมาหมาดๆขุมกำลังของรอสโซเนรีจึงอุดมไปด้วยนักเตะชั้นยอดทั้งนั้นนะครับไหนจะเรื่องของกฎระเบียบต่างๆนานาในการย้ายทีม จึงทำให้กว่าที่ปาโต้จะได้ประเดิมสนามให้กับเอซีมิลานก็ต้องรอกันจนถึงช่วงเดือนมกราคมปี สองพันเจ็ด กันเลย และก็เป็นอีกครั้งที่อเลสซานเดรปาโต้สามารถยิงประตูแรกให้กับทีมใหม่ได้ในทันทีและพาทีมเอาชนะนาโปลีไป ห้า ประตูต่อสองในปีเดียวกันปาโต้ได้รับโอกาสติดทีมชาติบราซิลเป็นครั้งแรกในเกมพบกับสวีเดนและก็เช่นเคยมิสเตอร์เดบิวต์อย่างปาโต้มีหรือจะพลาดในการทำประตูแรกในเกมเปิดตัวพาทีมชนะสวีเดนไปได้หนึ่งต่อศูนย์นอกจากอินเตอร์นาซิอองนาวเอซีมิลานทีมชาติบราซิลแล้วปาโต้ก็ยังสามารถยิงได้ในทันทีตั้งแต่เกมแรกที่ลงให้กับโครินเทียนเชลซีและบียาร์เรอัลการเปิดตัวของปาโต้กับรอสโซเนรีมันช่างน่าอัศจรรย์ใจและดูเหมือนจะเป็นแสงสว่างของอนาคตที่สดใสของเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีปาโต้ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องเพียงแค่ฤดูกาลแรกฤดูกาลเดียวเขายิงไปถึง เก้า ประตูจาก สิบสาม เกมในลีกซึ่งนั่นมันคือฟอร์มที่สุดยอดของเด็กดาวรุ่งคนหนึ่งแต่ถึงอย่างนั้นสำหรับมิลานมันคือฤดูกาลที่น่าผิดหวังเมื่อพวกเขาจบเพียงแค่อันดับ ห้า ในเซเรียอาและตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลังพ่ายแพ้ให้กับอาร์เซนอลในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ขวบปีที่สองของปาโต้ในฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า มันเริ่มต้นขึ้นด้วยการเซ็นนักเตะซูเปอร์สตาร์เข้าทีมมาแบบรัวๆของรอสโซเนรีเริ่มจากโรนัลดินโญ่โค้ชมิดฟิลด์จอมเทคนิคชาวบราซิลที่ย้ายมาจากเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเพื่อเสริมแกร่งในเกมรุกรวมถึงการยืมตัวปีกเท้าช่างทองอย่างเดวิดเบคแฮมและเชวาอังเดรเชฟเชนโกอดีตตำนานดาวยิงมิลานแม้รอสโซเนรีจะเสริมทัพได้แบบจัดหนักจัดเต็มแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ตำแหน่งตัวหลักของปาโต้กระเทือนแม้แต่น้อยเจ้าเป็ดน้อยจบฤดูกาลเป็นดาวซัลโวของทีมและสร้างความประทับใจโดยทักษะและฝีเท้าอันยอดเยี่ยมให้กับแฟนบอลทั้งโลก โดยปาโต้เองก็มีส่วนร่วมในการพาเอซีมิลานกลับมาจบอันดับสามในเซเรียอาโดยการยิงไปทั้งสิ้น สิบห้า ประตูและจ่ายให้เพื่อนอีก หก แอสซิสต์ในการลงสนามเป็นตัวจริง ยี่สิบเจ็ด นัดนั้นทำให้ปาโต้คว้ารางวัลโกลเด้นบอยในปี สองพันเก้า ไปครองได้สำเร็จและรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งยุโรปตามรอยเวนรูนี่ ลีโอเนลเมสซี่และเซคิโอกุนอาเกโรฤดูกาลถัดมาปาโต้เริ่มขยับตัวเองไปยืนชิดริมเส้นมากขึ้นในฐานะกองหน้าตัวขวาซึ่งเจ้าเป็ดน้อยก็ยังทำผลงานได้ดีอยู่โดยยิงไปทั้งสิ้น สิบสอง ประตูจากการลงสนามทั้งสิ้น ยี่สิบสาม เกมและพามิลานจบเป็นอันดับสามอีกครั้ง แต่ในฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ นี้เองนะครับที่อาการบาดเจ็บมันเริ่มทำลายชีวิตเขาไปเรื่อยๆโดยเจ้าตัวต้องพลาดการลงสนามให้กับรอสโซเนรีไปมากถึง สิบแปด นัดซึ่งนั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในปีถัดๆมาแม้ในฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ปาโต้และมิลานจะได้ริมรสคว้าสคูเดโตมาครองได้สำเร็จสักทีแต่การมาของกองหน้าระดับโลกอีกคนอย่างซลาตันอิบราฮิโมวิชมันคงไม่ใช่ข่าวดีสำหรับอเล็กซานเดร์ปาโต้สักเท่าไหร่เพราะถึงแม้ปาโต้จะยังรักษาฟอร์มไว้ได้ด้วยการจบฤดูกาลเป็นดาวซัลโวของสโมสรในบอลลีกรวมกับซลาตันอิบราฮิโมวิชและโรบินโญ่ที่ สิบสี่ ประตูแต่อาการบาดเจ็บเรื้อรังที่ยังคงรุมเร้าที่มีแนวโน้มว่าจะมาถี่ขึ้นเรื่อยๆมันยังคงเป็นปัญหาหลักสำหรับปาโต้ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอยู่เสมออย่างไรก็ตามฤดูกาล สองพัน พันสิบ สองพันสิบเอ็ด มันคือครั้งสุดท้ายที่เขาได้ประสบความสำเร็จในซานซีโร่ เพราะในฤดูกาลถัดมาเจ้าเป็ดน้อยยิงได้ในเซเรียอาเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น และฟอร์มของเขาก็ตกต่ำลงอย่างน่าใจหายด้วยอาการบาดเจ็บโดยตลอดทั้งฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นั้น ปาโตสามารถลงสนามช่วยทีมได้แค่ สิบแปด นัดเท่านั้นตลอดทั้งฤดูกาล ในขณะที่อาการบาดเจ็บพรากเจ้าเป็ดน้อยของพวกเราไปกว่า สามสิบสี่ แมตช์ ถึงอย่างนั้นปาโตยังพยายามบอกว่าเขายังไม่ยอมแพ้ หากยังจำกันได้ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดเปิดสนามในปีนั้น ที่มิลานต้องบุกไปเยือนโคตรทีมต่างดาวอย่างบาร์เซโลนาถึงคัมป์นู อเล็กซานเดรปาโตก็จัดการลากโซโล่เดี่ยวไปยิงผ่านมือบิกตอร์บาลเดส หลังกรรมการเป่าเริ่มเกมไปได้เพียงแค่ ยี่สิบสี่ วินาทีเท่านั้น ราวกับว่านักเตะของบาร์ซ่ายังอยู่ในห้องแต่งตัวยังไม่ได้เดินลงสนามเลยด้วยซ้ำการยิงที่เฉียบคม ความเร็ว ทักษะ พรสวรรค์และฝีมือที่ปาโต้แสดงให้เราเห็นในการยิงครั้งนั้น มันยิ่งทำให้เราอดนึกเสียดายไม่ได้ว่า เขาควรจะเป็นนักเตะที่ไปได้ไกลกว่านี้ ไม่จำเป็นต้องถึงระดับเลีโอเนลเมสซี่ก็ได้ แต่ชีวิตการค้าแข้งของปาโต้ไม่ควรจะต้องจบลงเพราะอาการบาดเจ็บเลยจริงๆ ก้าวที่ไม่เคยเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วหลังจากวันนั้นกราฟชีวิตของปาโต้ก็เริ่มดิ่งลงและอเล็กซานเดร์ปาโต้ก็ไม่เคยเป็นกองหน้าคนเดิมอีกต่อไป น่าเสียดายที่เจ้าเป็ดน้อยจะต้องร่วงลงมาจากฟ้าจากอาการบาดเจ็บด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ยังจดจำภาพเจ้าเป็ดตัวนี้ เป็นเป็ดน้อยที่เคยทำให้พวกเรามีความสุขมาตลอดกาลครั้งหนึ่งของเจ้าเป็ดน้อยกับการเป็นดาวรุ่งที่ดีที่สุดในโลก หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax